พี่น้องก็สิตำหมักถั่วหมู่เจ้ากิน ใส่มะกอกนำมื้อนี้พี่น้อง สำบายดี ใส่กระเทียม ตำหมักถั่วแซ่บๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อกินนำกัน ตำหมักถั่วตำหมักถั่ว อุ้ยเป่งๆเลยพี่น้องเลย เฮ้อ โอ้หลายเวทพี่น้องอ๋อ ตำเดียวตำมักคักบักแน่พี่น้อง มาเด้อตำมักถั่ว ตำให้มันไหลก่อนพี่น้อง มาแม่กินนำกันหมู่เจ้าอ่ะ <laughs> เป็นแม่บ้านเป็นจังซี่พี่น้อง คนอยู่เฮียน มีหยัง ตำมักถั่ว <laughs> ตำมักถั่วหมู่เจ้ากินเบิ่ง โอ้ย ค่อยเอา น้ำปลาผงนัวพี่น้อง อืม แล้วก็สิใส่มันปูน้ำน้ำปูเพิ่นว่า ใส่นิดเดียวนะท่าน เดี๋ยวมันดำ มันสิเข้มพี่น้อง อืม โอ้หมักถั่วกรอบพี่น้อง ถั่วงามงาม ขอมีดก่อนลืมมีดอีกแล้ว พี่น้อง จะได้มะกอกมา ใส่มะเขือเทศน้ำ ตำส้มถั่วค่ะ มาเด้อ เห็นไหมคะ ใส่มะนาว ใส่น้ำมะขาม น้ำมะขามก็น้อยต้มไว้แล้วพี่น้อง ขาดไม่ได้น้ำปลาร้า ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่ผงนัวน้ำไผบ่ใส่บ่แซ่บพี่น้อง แล้วแต่นะคะ ตำทั่วบ้านพี่น้อง ยั่วสละหลาย มากินน้ำกันนะพี่น้องนะ บ่ได้ใส่แว่นตาพี่น้อง ข่อยมองหมู่เจ้าบ่เห็นหมู่เจ้าเห็นข่อยบ่ <laughs> ยืมแว่นตา พี่น้องเอ้ย มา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  อืม หวาน แซ่บบาดพี่น้อง น้อยบ่ใส่น้ำตาลพี่น้อง อืม ชอรี่หัวว่าถ่ายรายการนี่เอาละชอรี่เจ้า อืม ขอเวลาสักนิดนะชอรี่นะ เจ้าก็อย่าเฮาข่อยหลาย พี่น้อง สีสันน่ากินมากค่ะท่าน อืม โซะโซะลงไปโคกมันใหญ่พี่น้อง ว้า อืม พี่น้องเอ้ย บ่มีคำสิเว้าพี่น้อง ตำถั่วบ่ใส่น้ำตาลใส่แต่ชูรสก็เอาล่ะ ผงนัวพี่น้อง อืม กุ้ง กินกับพี่น้อง มา บัดนี้ มาลุยกันกันท่าน แซ่บไง แซ่บตามท้องเรื่องนะท่าน อืม เอา ก็สิหั่นให้เจ้าเบิ่งบาดนี่ ไดบาดนี่แซ่บบ่ มาเด้อ ตำส้มค่ะท่านตำส้ม ตำส้มถั่ว อืม กุ้งกับขัวแล้วขัวอีกุ้งแล้วพี่น้อง แซ่บๆนำกันนี่มา อืม ตำบักถั่วพี่น้องนะ คลิปนี้กะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ข้าน้อยก็สิกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูเด้อ ขอบคุณหลายๆ ท่านผู้ชม นะ เฮ้ย คักคัก คักขนาด คักขนาด